สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับน้องอะไรคะ
อยู่กับน้องมิมี่ค่ะ ก็ตอนนี้เป็น TikToker กับ Influencer อยู่นะคะ ก็ช่อง TikTok พิมพ์ว่าน้องมิมี่ได้เลยค่ะ IG me_mi.yy ค่ะ
วันนี้น้องมิมี่มาทำอะไรเอ่ยของฟลอเรนซ่า
วันนี้มาฉีดฟิลเลอร์คางค่ะ
ฉีดฟิลเลอร์คางเนาะทำไมถึงเลือก Florenza คะ
เพราะว่าไว้ใจคลินิกแล้วก็ฝีมือคุณหมอค่ะ เพราะว่าดูแลแล้วก็ให้คำปรึกษาหนูดีมาก
เดี๋ยวเราให้น้องไปเตรียมตัวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำแล้วก็หลังฉีดว่าน้องจะเปลี่ยนไปสวยขึ้นมากแค่ไหนนะคะ
หมอว่าโอเคละเนาะ ก็คือเนื้อฟิลเลอร์เดิมอ่ะของเราคลำได้ไหมเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลย เนี่ยเป็นลูกข้างหน้าเนาะดังนั้นความพุ่งของเราอ่ะมีละ ของเราจะขาดในเรื่องของเนี่ยความยาวนิดนึง หมอก็จะเติมตรงนี้แหละทำให้แบบ ฐานของคางอ่ะแคบลงมานิดนึงจากที่ปกติฐานคางของเราอ่ะค่อนข้างกว้างประมาณเนี้ย ฐานจะประมาณมุมปากเลยเนาะหมอก็จะขยับคางให้แบบแคบลงมานิดนึงประมาณนี้เนาะแต่ว่าไม่ได้แบบแหลมหน้าดูแม่มดเนาะ
I saw them glancing my way. I saw the look when his eyes met yours. I heard you whisper his name. A different scent in your perfume, a sudden flush in your face. And what we have is gone without a trace. Give me one more reason why I should stay. 'Cause you got 2 minutes, 2 minutes to explain. You better come up with something.
ก็ถ้าใครคิดจะสวยก็อย่าลืมคิดถึง Florenza Clinic นะคะ ลองมาที่นี่แล้วก็จะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
My way.